รถพุ่งทะลุกำแพง พยาบาลผงะ พนักงานของโรงพยาบาลสัตว์ในนอร์ทแคโรไลนาต่างก็ต้องตกใจสุดชีวิต หลังเกือบถูกรถทับขณะทำงาน ตามรายงาน คนขับรถซึ่งเป็นลูกค้าของโรงพยาบาลสัตว์ Noah's Ark Companion Animal Hospital ตั้งใจว่าจะเหยียบเบรก แต่ดันเผลอไปเหยียบคันเร่งแทน เจ้าหน้าที่หญิงสองรายและสัตว์สี่ตัวกำลังอยู่ในบริเวณแผนกต้อนรับ เมื่อรถพุ่งทลายผ่านผนังของอาคาร เหยื่อสาวรายหนึ่งถูกกระแทกเข้าอย่างจัง และก็ถูกฝังอยู่ภายใต้เศษซากปรักหักพัง พนักงานส่วนที่เหลือได้รีบช่วยดึงผู้คนออกจากซากก่อนจะรีบแจ้งขอความช่วยเหลือทันที โชคยังดีนะ ที่ไม่มีมนุษย์หรือสัตว์ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทางโรงพยาบาลสามารถกลับมาเปิดให้บริการได้อีกครั้งในวันรุ่งขึ้น ในพื้นที่อีกส่วนของอาคารที่ไม่มีรูโบจากรถคันนั้นน่ะนะ